stream แล้วแต่เราด้วยที่ว่า สายตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้เพราะว่าวันนี้ เรายังไม่ได้กินยาพาราเนี่ย รู้สึกเจ็บตานิดหนึ่งเพราะอะไรวันนี้เราเชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็กได้ มานั่งแต่ยังไม่ได้เสร็จหรอกมันต้องเสริมคานอีกถ้าไม่เสริมคานก็คือ มันอ่อน ต้องเสริมคานสามตัว เสริมคานตัวกลางแล้วก็ตัว รับน้ำหนักเขาเรียกว่าเพราะเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กแค่กล่องนิ้ว เราต้องเอานิ้วคูณสองมาวางในแนวแนวตั้ง เพื่อที่จะรับน้ำหนักของคนที่จะมานั่ง เพื่อที่จะไม่ให้มันอ่อนตรงกลาง นะเพราะว่าความกว้างมันอยู่ที่สองเมตร สองเมตรครึ่งอ่ะ มันกว้างเกินไป ถ้ามันอยู่ที่เมตรห้าสิบหรือสองเมตรอ่ะ มันน่าจะได้ ตัวนี้ประมาณสองเมตรห้าสิบมันไม่ได้คือเราต้องขยับเสาเข้ามาด้านในแต่ดูแล้วเนี่ย คือเรา วางแผนผิดตรงนั้นนี่เป็นงานสาธารณูปการเหมือนกันงานที่วัดไม่ใช่ว่าที่เรา จะทำเฉพาะ ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ งาน YouTube ออกมาเพื่อนำเสนอในเรื่องของบันเทิงเรื่อง มนต์คาถามันเป็นคำสอนสั้นๆนะคุณโยมคุณโยมฟังดูดีๆแล้วก็ไปแปลดูเอาเองก็แล้วกัน นะ จริงๆนะ สิ่งที่เราสิ่งที่เราจะทำให้เรามั่งมีร่ำรวยทรัพย์มันคืออะไร คือสติในการคิดว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไร มันเป็นคำย่อของ หลายๆคำ เอามารวมกัน นะ ให้เรารู้เพียงแค่นั้นแหละ นะ นะ บางทีก็เหมือนกับ พระคาถาที่เราชอบสวดเวลา ชินะปัญชระปริตังมังลักขตุสัพพทา เป็นพระคาถาเมตตามหานิยมป้องกันภัย นั่นแหละ ที่ท่าน ผู้รู้เขาท่านหนึ่งเขาแนะว่า พระคาถานี้เป็นพระคาถาโบราณนะ ไม่บางท่านอาจจะอาจจะมองว่าเป็นพระคาถาของ สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ อย่างที่เขาพูดอ่ะ เขาเขามาพูดเล่าให้ฟังแล้วเขาเขียนยาวเลยนะเป็นหน้ากระดาษเลยเราอ่านดูแล้วอืม มันน่าจะจริงแต่เรายังไม่เชื่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจริงไหม แต่ฟังฟังดูเนี่ยคือห้าสิบห้าสิบอยู่ว่า มันเป็นพระคาถาที่มีสมัยในโบราณ อยู่ในยุคช่วง ช่วงสุโขทัยที่เฟื่องฟูนะ ในยุคของ อาณาจักรสุโขทัย นะ เพราะในสมัยก่อนก็มีการนับถือพุทธศาสนา โดยพระมหากษัตริย์ทุกท่านทุกพระองค์ ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธา ใน คำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ จริงๆแล้วเลื่อมใสศรัทธานะศรัทธาคือความเชื่อ เลื่อมใสศรัทธา คือความเชื่อนะคุณโยมศรัทธาคือความเชื่อเชื่อมั่นในสิ่งที่ว่าเราทำแล้วนั่นนะ มันจะดี มันก็ดีนะจริงๆ คุณโยมลองทำปฏิบัติศีลดิเบญจศีลศีลห้า นะ มันจะได้มันจะได้ผลไหมได้ผล แน่นอนอยู่แล้วตอบแทนเลยได้ผล นะ ถ้าคุณโยมจะถามว่าทำแล้วมันได้ผลจริงไหม คำตอบนั้นนะมันอยู่ที่คุณโยมนั่นแหละ ถามว่าถามว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลคุณโยมเชื่อหรือไม่เชื่อมันขึ้นอยู่กับคุณโยม ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ในเรื่องที่เราพูดนะ ถ้าคุณโยมบอกว่ามันไม่มีไม่เชื่อ มันก็ไม่เชื่อคุณโยมก็ไม่เชื่อหรอก เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมแม่จอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะ อ่ะแล้วก็ ถ้าบอกว่ามันมีมันก็คือมี นะนั่นเอง มึงถามว่าอ่าอย่างที่เขาเป็นข่าวเนี่ยอย่างที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปอบอ่ะ คำว่าปอบเนี่ย นะ มีไหมคุณโยมเชื่อว่ามันมีไหมล่ะปอบผีปอบ ถ้าคุณโยมไม่เชื่อว่ามันไม่มีมันก็คือไม่มีหรอก มันคือคำตอบคำถามนั่นคือคำตอบ แล้วคุณโยมเชื่อไหมล่ะถ้าเชื่อก็มี เออ ถ้าไม่เชื่อก็คือไม่มี <laughs> ก็แค่นั้นแหละ สิ่งเหล่านี้มันคือคำตอบจริงๆ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเราถึงรู้ว่า เออ การที่เราจะมีความเชื่อความศรัทธา ความเชื่อมั่นบางทีบางท่านเหมือนกับเราออกไปรับบาตรเนี่ยบ้านหนึ่ง เขาท่องมนต์คาถาทุกวันทุกวัน แต่มันก็หลีกหนีไม่พ้นหรอกคุณโยม เกิดแก่เจ็บตาย เขาก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่งั้นเนี่ย นะเพราะอะไรสิ่งแวดล้อม ภายในบ้านภายนอกบ้านการทำงาน นั่นแหละ นะอย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าเรารู้เพียงแค่นี้เรา